ยิดผดุงธรรมอิสลาม หรือสุเหร่าผดุงธรรมอิสลาม เป็นศาสนสถานที่ได้ชื่อว่าเป็นสุเหร่าแห่งแรกของแขกเจ้าเซ็งในพื้นที่สามกะดี สี่สุเหร่า หรือชุมชนไทยชีอะห์ มัสยิดือฟาละห์หรือกุฎีปลายนา ตั้งอยู่ริมคลองวัดปลัก พื้นที่แห่งนี้เดิมเคยเป็นปลายนาหลวงในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าปลายนา ส่วนชื่อกุฎีนอกนั้น มีข้อสันนิษฐานว่าในอดีตกะดีแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากกะดีอื่น
สำหรับวัดประยุรวงศ์นะครับ สร้างโดยสมเด็จเจ้าพระยามหาประยุรวงศ์ดิศบุนนาค เมื่อพ.ศ. 2317 ใช้เวลาสร้างนานถึง 8 ปี โดยชาวบ้านย่านธนบุรีดั้งเดิมเรียกว่าวัดลวกเหล็ก เขามองที่วัดประยุรวงศ์ได้รับแรงบันดาลใจ จะมาจากยอดเทียมผึ้ง ที่รัชกาลที่ 3 พระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ผู้สร้างวัด เขามอญโดยคำว่ามอญมาจากคำว่าถนองในภาษาเขมร แปลว่าก้อนหิน ดังนั้นเขามอญจึงหมายถึงภูเขาจำลองที่สร้างขึ้นจากหิน มีรูปทรงคล้ายคลึงกับภูเขา
โบสถ์ซานตาครูส เป็นวัดของชุมชนชาวคริสต์เชื้อสายโปรตุเกส สร้างบนพื้นที่ซึ่งพระเจ้าตากสินมหาราชประทานให้แก่คุณพ่อกอ ในปี พ.ศ. 2312 โบสถ์หลังปัจจุบันเป็นโบสถ์หลังที่ 3 สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2456 โดยบาทหลวงกูเลียโม กินส์ ดาครูซ เพื่อแทนโบสถ์หลังเดิมที่ผุพังไป วัดกัลยาณิมิตรวรมหาวิหาร สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์มหินทรมหากัลยาณิมิตร โต ได้อุทิศบ้านและที่ดินบริเวณใกล้เคียง และสร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2368 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 จึงพระราชทานนามว่าวัดกัลยาณิมิตร มัสยิดต้นสน มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมเรียกว่า กุฎีใหญ่ หลังจากมีการสร้างอาคารใหม่และปลูกต้นสนคู่ที่หน้าประตูกำแพง จึงเปลี่ยนชื่อเป็นมัสยิดต้นสน
วัดอรุณราชวราราม เป็นวัดโบราณสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมเรียกว่าวัดมะกอก แล้วเปลี่ยนมาเป็นวัดแจ้ง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมอีก แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอรุณราชวราราม มีชื่อเต็มว่า วัดอรุณราชวรารามราชวมหาวิหาร
วัดระฆังโฆสิตาราม มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมใช้ชื่อว่า วัดบางหว้าใหญ่ และต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงยกให้เป็นพระอารามหลวง และมีการขุดค้นพบระฆังโบราณในเขตวัดในสมัยรัชกาลที่ 1 จึงถูกเรียกว่าวัดระฆังตั้งแต่นั้นมา
สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี พระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างมากในประเทศไทย
หอพระไตรปิฎก เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม เคยเป็นพระตำหนักและหอประทับนั่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ขณะทรงรับราชการในสมัยธนบุรี และโปรดเกล้าให้รื้อมาถวายวัด เมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว ภายในมีตู้พระไตรปิฎกขนาดใหญ่ เขียนลายรดน้ำสองตู้ ประดิษฐานไว้ในหอด้านเหนือหนึ่งตู้ หอด้านใต้หนึ่งตู้
วัดระฆังที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระปรางค์ที่ทำถูกแบบแผนที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1